สงกรานต์มันก็ต้องเล่นน้ำเดี๋ยวเราเล่นแบบน่ารักก่อนน่ารัก
อ่ะ
น่ารักน่ารัก
ขยุมขยิมขยุมขยิม
อุ้ยหนาว
อุ้ยโทษโทษ
หนาว
พี่จิจังช่วยเอานี่เยอะไปหน่อย
หนาวได้ไงนี่น้ำเดือดนะเนี่ย
เอาไปถังนึง ออกไปถังเลย หมายถึงเอาอันนี้ออกไปถังนึงมันเยอะไป ลุยเลย จับมาจับมา จับมา จับมาจัดไป ยังเหลือ ยังเหลือ เอ้าไอ้ปันโดนได้ไงวะ ใครเปียกกันแน่วะเนี่ย จ่ายงานไป เฮ้ยเติมน้ำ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 
ไม่ได้คลิปไป
ปัน
กูว่าแล้วอะไรแปลก
ก็ไม่
อาทำวะ
โยนไม่ตรงคนที่ร้อง
ทำไมไม่เป็นไงวะปันผมไม่ได้เป็นคนเตรียมนะ นี่คนเตรียมรู้ไหมใครเดี๋ยวรอเลยคนเตรียมเขาหนีไปแล้วเมื่อกี้
ใส่
ไม่หายตัวเร็วด้วยนะ
เอาใครหายไป ไอ้โบ๊ทไปไหน
ไม่รู้ว่านะต่อ หรือว่าขึ้นไปสั่นออฟฟิศเลย
อ่ะเริ่ม
แล้วเล่นอะไรต่อเนี่ย
เขา นั้นไงของขอมาสาดน้ำกันแต่ว่าสมมติทีละคนสมมติพี่คิงจะพี่คิงคนแรกอ่ะเออนั่นแหละแต่เอาไม่ค่ะ
ไม่ตัวนะไม่เอาหัวนะ
โอเคแค่ตัวนะครับ
เอาทำอันนี้ทำงานก่อนทำงานก่อนไป
น้องปานบอกให้เล่นแค่ตัวไง
คือ
อยากเล่นน้ำซะแล้วอ่ะ
สมมตินะอันนี้พี่โบ๊ทอ่ะใครอยากสาดน้ำพี่โบ๊ทอ่ะเดี๋ยวของโบ๊ทก็อาจจะมาแบบว่านิดๆหน่อยๆนะ
พี่โบ๊ท
แต่ว่าพี่ก็ รักนะ
ดูหน้าเลย
เอาคืนว่ะ
เข้าใจไหมทีละคนทีละคน
ไม่ใครครับ
เหมือนเดินมาโดน
แม่
แม่มาถ่ายคอนเทนต์หน่อย
แม่ ขอรดน้ำหน่อยแม่ขอรดน้ำหน่อย
กูได้ยินว่ามีหลายชุด
ขอรดน้ำหน่อยครับ
มึงจะลดได้แต่ยางเลยนะ
อวยพร ปีใหม่แม่เนื่องด้วยวันปีใหม่ไทยนะครับวันนี้เราก็จะนำพวงมาลัยนะครับมาสวัสดีมัมหมี่M4นะครับคุณแม่นะครับก็เดี๋ยวเริ่มทีละคนเลยนะครับ
นี่คนโตนี่คนโต
พี่คนโตครับ
พี่คนโตพี่คนโต
นี่คนโตคนโต
พวงมาลัย
โอเคครับ อันนี้อันไหนก่อนนะครับอันนี้ก่อน
อยากทำ อันนี้ก่อนลูกมา
แล้วก็
เอามาลูก โอเคเหมือนกันลูกเฮงเฮงทุกคนครับขอบคุณครับ
ต่อไปเลยครับ
มาลูกมา
น้องปันครับ
มานี่ลูกคนเล็กมา โอเคเฮงเฮงลูก
กูก็โดนนะ
มีความสุขมากๆนะครับผ
กูอยู่เฉยๆกูแค่ไหน
มครับมาประสบผลสำเร็จทุกคนลูกโอเคครับ ครับลูกมา โอ้ยลูกเยอะนะ
ปั่นได้ยังได้แล้ว
มาแล้วมา
เมาน้อยๆนะ
น้อย
ไม่ถึงแม่มึงอะ
หมายถึงคุณแม่
แม่
สุขภาพแข็งแรงครับ
โอเค โอเคแข็งแรงแข็งแรงโอเคครับเฮงเฮงลูกอ้าว พี่ซิลีนมาลูกมา อ่ะมา
แม่สุขภาพแข็งแรงครับ แล้วก็
ครับ
สวยอมตะ
โอ้โหเนี่ยแหละคำนี้นะโอเคลูก
โอ้โห
แม่สวยยังลูก
แบบ
เปิดรูปเก่าเปิดรูป
จ้า
สวัสดีปีใหม่
สวัสดีครับ
กูรอดสวยทุกวันนะครับเซรีเซรีต่างมากครับ
สวยทุกวัน ดังมากโอเค
มี เงินเยอะมากครับ
มีเงินเยอะๆโอเคเฮงๆลูกเหมือนกันนะลูกนะเนี่ย เราไปถึงเมืองจีนลูก
เอ๋
ครับลูกมา เฮงเฮงน้องเล็กน้องเล็กเฮงเฮงแม่หาคู่ให้ใหม่แล้วลูก
ได้ไหมครับแม่
ต้องถามน้องเขาว่าได้ไหมไง น่ารักอยู่ใช่ไหมลูกอ่ะอันนี้ลูกชายอ่ะโอ้
ครับ
เฮงเฮงเหมือนกันลูกแข็งแรง
สุขภาพแข็งแรงนะครับสวัสดีปีใหม่ครับผม
เราจะไปต่อที่เกาหลีใช่ไหม ใช่ลูกมาเอามาอันเนี้ย เยอะๆเลย เนี่ย
ขอให้คุณแม่มีความสุขมากนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับแล้วขอให้ซีรีส์โด่งดังปังๆปีนี้ผมขอสัก4 เรื่องนะคุณแม่ครับ
โอเคครับอย่าพูดเยอะนะลูก
อย่าพูดเยอะนะครับ
พูดแต่น้อย
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรพูดรออยู่
ไม่มัน
เอาเลยลูกเอาเลย
มันเห็น คำถามนะ
เอาเลยเอาเลย
เป็นยังไง
เฮ้ยมึงทำรถอะไร
เฮ้ยอย่าเล่นผม ไปเต้นต่อ
ยังไม่ทัน
เต้นแบบสงกรานต์ไง
เต้นแบบสงกรานต์เต้นสงกรานต์
สะบัด
ทุกคนสวัสดีวันสงกรานต์
ไปตาม ว่าบ้า
ครับบ๊ายบายครับพี่
โล
กันไว้เฮาใส่ไว้